อาถรรพ์ ถ้ำลั่นทมกาญจนบุรี ที่คนพากันไปตายหลายศพด้วยกัน สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนมื้อนี้ก็พบกับอ้ายลมไทหล่มครับ บันทึกทั่วไทยอีกแล้วนะครับ แน่นอนแล้วครับมื้อนี้ครับไปเขื่อนศรีนครินทร์ครับอยู่กาญจนบุรีครับ เป็นอาถรรพ์ครับ อาถรรพ์ ถ้ำลั่นทมครับ ถ้าผู้ใดไปกาญนะครับ ถ้าผู้ใดเคยไปล่องแพที่กาญนะครับ แพเทคอย่างประมาณนี้นะครับ ก็อีรู้ครับว่านี่เป็นอาถรรพ์มงนี้อีเป็นตำนานอาถรรพ์ของกาญจนบุรีหรือว่าเขื่อนศรีนครินทร์นี้ครับ หรือผู้บางคนนะครับ หรือผู้บางคนยังบ่เคยไปแล้วก็ยังบ่รู้ครับ อาจอีไปในอนาคตก็มาฟังไว้ก่อนครับ เฮาอีบ่ได้เกิดอันตรายจากอาถรรพ์นี้ครับ ก่อนอื่นอีบอกก่อนนะครับ เขื่อนศรีนครินทร์นี้เขาก็อีมีแพครับ แพนี้เขาก็อีลากไปกลางเขื่อนพุ่นนะครับ แล้วเขาก็อีไปจอดให้นะครับ นี่แหละครับปัญหานะครับของอาถรรพ์นี้นะครับ ผู้บางคนบ่รู้ว่าเจ้าที่ตรงนั้นแรงหรือบ่แรงอย่างประมาณนี้นะครับ คนพื้นที่เขาก็อีรู้ แต่ว่าคนที่บ่แม่นพื้นที่เขาก็อีบ่รู้ครับ ว่าม่องหันมีอาถรรพ์และคนตายหลายครับ ถ้ำลั่นทมที่อยู่ใต้น้ำกาญจนบุรีนี้ เป็นสถานที่ที่เฮี้ยนมาก เจ้าที่แรงมากครับ มีคนตายอยู่มุ่งนี้แล้วหลายศพด้วยกันครับ หน่วยกู้ภัยที่เคยไปเก็บศพในสถานที่นี้ก็ได้เล่าว่า เคยไปเก็บศพใต้น้ำของถ้ำนี้ หลายครั้งต่อหลายครั้งด้วยกันที่คนมาตายในจุดๆนี้ จนถ้ำลั่นทมแห่งนี้ได้ไปออกรายการเรื่องจริงผ่านจอเกี่ยวกับอาถรรพ์ ถ้ำลั่นทมนี้ หน่วยกู้ภัยก็ได้เล่าว่า พอเห็นศพนี่ก็ขนลุกแล้ว เพราะว่านอกจากเห็นศพแล้ว ก็ยังเห็นชายแก่ผู้หนึ่งมีรูปร่างผมยาวแง่นมองมาทางคนที่ดำน้ำลงไป ชายแก่ผู้นั้นก็หน้าตาเรียบเฉย แล้วนั่งอยู่ไกลๆศพที่ตาย ทำให้นักประดาน้ำที่ดำลงไปนี้ขนลุกกันทุกคนนอกจากนั้นเจ้าของแพที่เขาให้เช่าแพในเขื่อนนี้ก็ได้เล่าว่า ในจุดที่คนมักตายนั้น ใต้น้ำมีถ้ำอยู่ มีคนตายมุ่งหันหลายคนแล้ว แล้วเจ้าที่นี่แรงมาก เจ้าของแพก็ยังได้เล่าอีกว่า มุ่งหันเป็นที่อยู่ของพญานาคราช แล้วก็บ่มีคนในพื้นที่กล้าไปยุ่งในจุดนั้น ผู้ที่มีประสบการณ์ในการไปผูกแพไว้ในจุดจุดนั้นก็ได้เล่าว่า ตอนไปผูกแพในเวลากลางวันนั้นก็เป็นเรื่องปกติ พอเวลากลางคืน นักท่องเที่ยวที่มากับแพสิฝันว่าเด็กน้อย มาวิ่งเล่นบนแพนี้เต็มไปเบิด จนให้นักท่องเที่ยวนี้ นอนบ่หลับกันทั้งคืน เจ้าของแพและผู้มีประสบการณ์ก็ได้เล่าอีกว่า ถ้ามีผู้ใดตายในจุดจุดนั้น แล้วค้นหาศพบ่เจอ ให้ทำการจุดธูปสิบหกดอก แล้วขอขมาเจ้าที่ในจุดนั้น แล้วก็สิพบศพในเวลาต่อมาแน่นอน ตรงที่พบศพนี้สิเป็นน้ำวนตลอด และเป็นน้ำที่วนแรงมาก เคยมีชมรมกู้ภัยทางน้ำภาคเจ็ดได้เล่าว่า ทหารได้ดำน้ำลงไปในจุดนี้ ก็พบพระพุทธรูปองค์ใหญ่ พร้อมกับมีบาตรสิบใบ อยู่ใต้น้ำแห่งนั้น นักประดาน้ำก็ได้ดำลงไปเพื่ออีค้นหาผู้สูญหาย ดำลงไปในระยะ สี่สิบห้า เมตร ก็พบร่างของผู้เสียชีวิต นอนคว่ำหน้าอยู่ตรงก้อนหิน ระหว่างที่นักประดาน้ำนี้พยายามเอาร่างขึ้นมา ก็เห็นผู้ชายรูปร่างแก่มองมายังทางนักประดาน้ำนี้ ต่างเป็นที่ขนลุกขนพองของนักประดาน้ำทั้งเบิด แต่ว่าถ้ำแห่งนี้ก็บ่มีไผบอกพิกัดได้แน่นอน เพราะว่าดำลงไปในระยะ สี่สิบห้า เมตรนี้ มันเฮ็ดให้เห็นปากถ้ำนี้เลือนลาง ก็เลยบอกพิกัดบ่ได้แน่นอนละครับ ถ้ำแห่งนี้และอาถรรพ์ของถ้ำมันก็ต้องมีแล้วครับ มันก็ต้องมีตำนานให้ไอ้หล่มนี้เราละครับ ตำนานถ้ำอาถรรพ์นี้อีเกิดจากตรงนี้แหละครับ ตำนานของถ้ำลั่นทมแห่งนี้ ชาวบ้านในพื้นที่ก็ได้เล่าต่อกันมาว่า มีผัวเมียอยู่คู่หนึ่ง แม่พ่อบ่ให้แต่งงานกัน ก็เลยหนีมาอาศัยอยู่ในถ้ำแห่งนี้ ต่อมาฝ่ายผัวนี้ก็ได้นอกใจเมีย แล้วหนีไปมีเมียใหม่ ฝ่ายผู้หญิงที่เป็นเมียนี้ก็เกิดความเสียใจหลาย ก็เลยผูกคอตายอยู่ในถ้ำแห่งนี้ พร้อมกับร้องโหยหวนด้วยความทุกข์ระทม นั่นแหละครับ ก็เลยเกิดเป็นถ้ำลั่นทมตั้งแต่นั้นมาครับ มื้อนี้ไอ้ลมก็เอามาฝากกันนะครับ ถ้าผู้ใดไปนะครับ เขื่อนกาญจนบุรีนะครับ ก็ฟังอาถรรพ์นี้ไว้แดนะครับ ก็บ่ได้เล่นน้ำแบบสุ่มสี่สุ่มห้าหรือว่าลากแพไปแบบสุ่มสี่สุ่มห้าสุ่มหกนะครับ ก็สิได้บ่เกี่ยวข้องกับอาถรรพ์นี้ แล้วเกิดการสูญเสียนะครับ มื้อนี้ไอ้ลมก็เอามาฝากกันแค่นี้ครับ มื้อนี้ขอไว้แค่นี้ก่อนครับ บุญหลายสายยาวที่ได้พบพ้อกัน สวัสดีครับ